สวัสดีครับ สวัสดี FC Eakapol Academy และยามแลง ชาแนลนะครับ วันนี้ ช่วงวันอาทิตย์นะครับ กลับมาพบกันที่ช่อง YouTube ยามแลง ชาแนลอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากเมื่อช่วงเช้านั้นเราอัปเดตสนามเราผ่าน Facebook Live ไปแล้วนะครับ ที่ Facebook ผมนะครับ ใครที่ อยากเข้าไปชมและติดตามก็ได้นะครับ ตอนนี้เรากำลัง ตั้งเสาสแลมนะครับ เพื่อที่ตะข่ายนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ฟุตบอลนั้นหลุดออกไปนะครับนี่ครับเราก็เครียดกันอยู่พอสมควรนะเรื่องตะข่ายเนี่ยว่าจะไปเอาที่ไหนมานะพอดีเราก็ได้รับความ อนุเคราะห์เมตตาจากลุงตุ๊นะครับ สันติไบนะครับ ก็เอาให้เราได้มาตั้งกันไว้นะเพื่อที่จะไม่ให้ฟุตบอลออกไปโดน บ้าน ใกล้เรือนเคียงที่อยู่ใกล้สนามบริเวณนี้ก็ถือว่า โชคดีมากนะเราได้ตะข่ายตรงนี้มานะครับ ก็เอามากันไว้แล้วน้องๆทุกคนเราช่วยกัน วางเลยเอาความเลยหญ้าที่มันเปิดนะเอาวางแล้วก็เหยียบไปเลยครับช่วยเลยนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับตอนนี้ เรา ถือว่าเป็นสนามรวมใจนะครับ สนามรวมใจสานฝันนะครับ สานฝัน ยามแลง ทุกๆยามแลงถ้าวันไหนเราว่างเว้น จากภารกิจอื่นเราก็จะมาตรงนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นสนามที่เราจะมาใช้ซ้อมบอลเป็นหลักนะครับ ตรงนี้เราก็จะ ดูแลมันให้ดีแล้วก็ทำมันให้สุดความสามารถของพวกเรานะครับ เพื่อที่จะให้น้องๆนี่ครับเยาวชนที่ อยู่ในทีมเอกพลอะคาเดมี่ได้มีสนามฝึกซ้อมฟุตบอล ซึ่งเราเฝ้าฝันมานานครับ ตั้งแต่ก่อตั้งทีมมา2 ปีนะครับ2 ปีกว่านะครับ ตอนนี้เราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เพราะว่าเราก็ ค่อนข้างจริงจังมากนะครับ กับเรื่องการทำสนามฟุตบอล แล้วก็หาที่ซ้อมบอลให้เด็กนะใครที่ติดตามเราอยู่ ก็จะรู้นะครับว่าเรา ทั้งโค้ชเอกโค้ชนบและทีมงานเองนะครับโค้ชเบิ้มนะครับ ทุกคนเลยนะฮะ แม่ปัดช่วย ส่งกำลังใจมาก็ได้นะครับแม่ปัดวันนี้ <laughs> แม่ปัดก็ ช่วยอุดหนุนน้ำพริกด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> เดี๋ยวพอดีผมทำยังไม่เสร็จเลยรีบมาตรงนี้ก่อนนะผมก็จะเอาไว้เก็บไว้ให้เวลาน้องๆไปแข่งเวลาน้องๆไปอะไรก็จะไว้ให้เด็กๆทานนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่จิตรด้วยนะครับพี่จิตร <laughs> ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับวันนี้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันให้เด็กๆนะครับช่วยกันถือว่ามาช่วยกันทำงานนะเดี๋ยวเราก็ไปสั่งอาหารตอนนี้แม่สร้อยกับแม่หนึ่งก็ไปสั่งอาหารมานะครับตอนนี้นี่ครับโอ้โหสวยเลยครับตอนนี้มีตะข่ายอย่างเงี้ยดูอุ่นใจขึ้นมาเยอะเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับเราก็ กันไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดฟุตบอลไปโดนใส่บ้านเขาโดนใส่หลังคาเขาเดี๋ยวอาจจะเป็นการ ไม่ดีนะครับเราก็ต้องพยายามเนี่ย กว่าเราจะ มาถึงขนาดนี้นะเราฟันฝ่าอุปสรรคมามากมายนะครับ ทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่ให้จะได้ ให้มีสนามได้ฝึกซ้อมนะครับทุกคนที่ติดตามเราก็เข้าใจนะครับหวังว่าจะเข้าใจนะครับว่าที่เราทำฟุตบอลจิตอาสานี่คือ ต้องอาศัย แรงกายแรงใจนะครับ จาก FC ด้วยนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ช่วยกัน เป็นกำลังใจให้เราขับเคลื่อนทีมนะครับบางครั้ง รู้สึกท้อแท้รู้สึกอะไรก็ได้กำลังใจดีๆจาก FC ทางบ้านนะครับทั้งโทรศัพท์มาพูดคุยทั้ง ทักมาคอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับก็นะครับขอบคุณมากนะครับนี่ครับ ค่อนใหญ่อะ ค่อนจอกอะค่อนจอกนี่ ผมพูดเลยครับถ้าค่อนหัวกวานนี่มีปุ่นนะหญิงเลย ครับ นี่ครับถ้าเป็นไปได้นะถ้าเราได้แบบนี้นะรอบทั้งสนามเลยนี่ถือว่าสุดยอดเลยจัดแข่งได้เลยนะตอนนี้ ถ้าเราได้ตะข่ายแบบนี้ลักษณะนี้นะตอนนี้แต่ที่อื่นเนี่ยเขาจะใช้เสาไฟฟ้านะมาตรฐานนะแต่ของเราใช้เสาไม้ไผ่ไปก่อน <laughs> ด้วย งบที่ค่อนข้างจำกัดแล้วล่ะครับเพราะว่า เราก็ ใช้ อีกหน่อยเราให้มีที่ซ้อมไปก่อนอีกหน่อยค่อยว่ากันครับค่อยขยับกันไปนะครับเราก็ยังมีแนวทางมีโครงการมีความคิดความฝันนะครับจาก ทำเท่ากำลังก่อนครับเท่ากำลังที่เรามีก่อนนะครับอย่างน้อยเราได้มีที่ซ้อมบอลแล้วครับของ ยังไม่ใช่ของตัวเอง 100% แต่ว่าเจ้าของเขาก็ใจดีครับให้เรามาซ้อมนะมาถางมาอะไร ปรับปรุงจากที่ใครที่ติดตามก็คือเห็น <laughs> จากป่าหนามที่รกร้างนะครับน้ำท่วมช่วงเข้าพรรษานะ ตอนนี้เรามาปรับตรงนี้เนรมิตตรงนี้ด้วยแรงกายแรงใจของพวกเราให้เป็นสนามหญ้าสีเขียวนะครับแล้วก็มีที่พักพิงให้ ผู้ปกครองให้ แฟนคลับนะครับ FC Eakapol ที่ ถ้าหากว่าสถานการณ์โควิด มันเบาบางลงไปนะครับประเทศเข้าสู่ภาวะปกติ ทางเหนือของเราก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเสน่ห์ มนต์ขลังเสน่ห์การท่องเที่ยวเสน่ห์ทางวัฒนธรรมนะครับมันมีให้ทุกคนได้มาสัมผัสอยู่แล้วนะครับก็มาเที่ยวกันนะฮะก็จะมาแวะ ชม แวะให้กำลังใจนะครับทีมฟุตบอลเอกพลนะครับนำโดยโค้ชเอกที่มีอุดมการณ์ที่อยากจะทำทีมฟุตบอลนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับปัจจุบันนี้เราก็ ทำทีมฟุตบอลอยู่นะครับโดยมีเด็กชุดใหม่ๆเข้ามานะครับฝึกซ้อมอยู่มากหน้าหลายตานะครับจำนวนประมาณนี้ก็50กว่าคนโดยประมาณครับตอนนี้เท่าที่เช็คดูนะครับ50กว่าคนนะฮะ ตัวเล็กๆตัวน้อยนะครับ รุ่น10 11 12 13 14นะครับ ก็จะได้ป้องกันนะ FC มานั่งดูข้างหลังก็ไม่มีบอลกระเด้งกระดอนโดนใส่หน้าไม่มีนะครับนี่ฮะ อะไรที่ตั้งใจทำด้วยใจนะครับตั้งใจด้วยความทุ่มเทนะครับผลที่มันออกมาก็ สวยงามนะครับสวยงามเป็นที่พอใจนะครับนี่ฮะดูครับ4 วัน 5 วันสัปดาห์แล้วครับ ผ่านเข้ามา ก็หญ้าก็เริ่มจะติดแล้วนะครับเริ่มจะติดแล้ว ตอนนี้ห่วงอย่างเดียวก็คือช่วงหน้าฝนนะครับว่า จะประสบปัญหายังไงแต่เราก็มี แผนสำรองไว้อยู่แล้วครับเราก็จะเตรียมไดโว่ไว้นะครับ ไว้สูบน้ำออกตอนนี้คือทำร่องน้ำได้ใน ระดับหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวอีกหน่อย เราก็อาจจะมี พิธีเปิดสนามสักเล็กน้อยนะครับเอาฤกษ์เอาชัยนะครับสนามนะครับ สนามก็ยังสรุปชื่อไม่ได้แต่ผมตอนนี้ผมคร่าวๆไว้ก่อนนะ รวมใจสานฝันไว้ก่อนนะครับตามที่ FC หลายท่านแนะนำมาฮะ รวมใจสานฝันไว้ก่อนแต่เดี๋ยวสรุปอีกทีกับ คำตอบสุดท้ายที่โค้ชเอกนะฮะโค้ชเอกโค้ชนบเป็นหลักนะครับ ตัวผมก็แค่แนวคิดนะครับ แนวคิดแนวทางเท่านั้นครับตัดสินใจเป็นคำตอบสุดท้ายก็เป็นหน้าที่ของโค้ชเอกโค้ชนบแหละครับ ก็เราก็ แนวคิดแนวเสนอกันก่อนมีอะไรก็พูดคุยปรึกษากันก่อนครับ ไม่ได้ทำอะไรโดยพลการอยู่แล้วอยู่ด้วยกันนี่มันต้องพูดคุยทำความเข้าใจครับทำงานกันเป็นทีมนะครับ
ดูเสาให้มันตรงนะให้มัน
ไม่ใช่ว่าคิดอย่างนี้จะทำอย่างนั้นก็ได้นะครับ เราก็ ไม่ได้คิดแทนกันปรึกษากันก่อน โดยส่วนตัวโค้ชเอกแล้วแกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่อง อะไรต่างๆมีอะไรแกก็ครับไอ้ครับพี่ครับน้องครับตลอดแล้วครับแก เรื่องหัวจิตหัวใจในการทุ่มเททำทีมฟุตบอลนี่ 100% นี่ยกให้แกอยู่แล้วฮะสำหรับโค้ชเอกนะครับ
มันเป็นไรมุ้งมันไม่ได้อะเนี่ย
แกก็ ครับถ้ามีก็ดีครับลุงลองถ้ามีก็ดีเราจะได้ป้องกันไว้ ไฟฟ้านี่ยังไงลุงไฟฟ้านี่เขาบอกจะไม่เปลี่ยน
เขารออยู่แต่บ้าน
ถ้าเขาไม่ใส่ให้เราซื้อใส่เราก็ซื้อใส่ได้อยู่นะ ขามันอ่ะเขาซื้อใส่ก็ไหลอยู่นะถ้าเปิ้นเมีย
ตัวนี้นี่ห้างละตัวนี้ห้างเปิ้ลแล้ว
แต่ว่าถามว่าคอเนี่ยคอปุ่นแห่งหลอดนึงเปิ้นใส่เอือที่เสาหั่นน่ะ
ขอเปิ้ลนะ
ไหนๆก็มาใส่แล้วใส่
มันมีค่าคนเดียวที่
ถ้าพวกผมมีอุปกรณ์เองนี่ใส่ให้ได้ไหมอย่างนี้เนาะถามดูเขาเพราะเราไม่มีกระเช้าขึ้นไปไง เนี่ยถ้าใส่ตรงนั้นได้อีกหลอดหนึ่งก็โอเคไงเพราะว่ามันมีไฟของหลวงอยู่
มาดูกำลังราคามันให้ทำทีเดียวจะนี่
ครับ ครับถ้าเขามาถ้าว่าให้เราซื้ออุปกรณ์เราก็จะซื้ออยู่แต่ว่าให้ช่างเขา
ถามว่าพอมันได้ก็คือตุ้งโทรเขาก็มาให้นานเขา
โทรเลยลุง <coughs> ครับ
พอมาเดี๋ยว มันมีเดี๋ยว
ลองถามดูถ้าว่าต้องใช้ขาเราก็จะวิ่งไปซื้อเลยไงเลยครับ
เขาขับแบบเขาน้ำจะหนาเขาแบบเกณฑ์รออยู่เขานะ
ครับครับเปลี่ยนหลอดให้เราแล้วก็เดี๋ยวถ้าตรงนี้ถ้าเขาใส่ให้เดี๋ยวผมจะไปซื้อ นะครับมันจะมีเสานี่ไฟฟ้าของไฟทางหลวงไฟของการไฟฟ้านะครับที่ติดตั้งตามชุมชนนะฮะก็มีอยู่ตรงนั้นแต่ว่าพอดีหลอดมันเสียนะครับก็คุณลุง ก็แกก็เป็นคุณตาน้องต้นไม้คุณปู่น้องต้นไม้นะครับ คุณตาน้องต้นไม้นะฮะอยู่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับเป็น ก็สนับสนุนหลานชายให้ออกกำลังกายแล้วก็มาช่วยอยู่ตลอดครับก็จะไปประสานเรื่องเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาให้เปลี่ยนหลอดไฟให้นะฮะแล้วผมก็เลยว่าถ้าเปลี่ยนถ้ามันมีตรงนั้นเสาว่างอย่างนี้ให้เขาติดตรงนั้นให้อีกได้ไหมอย่างนี้ครับ ถ้าอุปกรณ์นี่เราซื้อเองก็ได้อย่างนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยากจะ เพิ่มแสงสว่างในช่วงกลางคืนซึ่งเป็นไฟสาธารณะก็จะเปิด นะฮะมันก็จะสว่างนะครับ ทุกคนช่วยกันนะครับทุกคนร่วมแรงร่วมใจนะครับทั้งบ้านก็ดูอยู่บ้านก็ดูส่งกำลังใจให้เรานะครับส่วนผมก็ นำบรรยากาศมาฝากนะไม่ใช่ว่าไม่ช่วยนะผมช่วยเต็มที่แล้วนะถึงว่าผมโอ้ <laughs> อันนี้มันทำไมไม่ไปช่วยมานั่งไลฟ์ทำไมเดี๋ยวก็จะมีประเด็นอีกนะนี่ผมก็เอาบรรยากาศส่วนที่เราช่วยก็ทำไปแล้วนะครับเดี๋ยว <laughs> เนี่ยหน้าที่ตรงนี้ก็ให้ปล่อยให้เป็น หน้าที่ของพ่อเลี้ยงแก้วพ่อน้องต้นไม้โค้ชเอกแล้วก็เด็กๆนะครับช่วยกันนะฮะส่วน นี่ก็คือปรับนี่ครับ โยกคือคิดใหม่ครับโยกเอาเสาสแลมสีเขียวนี่มาไว้ข้างในครับเพื่อที่ กลัวเกิดอุบัติเหตุนะครับเด็กเวลาซ้อมไม่แน่นะครับหรือว่าแข่งกัน <laughs> วิ่งมาด้วยความเร็วนี่ผมกลัวตกร่องเหลือเกินครับไม่มีก็ไม่ได้ครับร่องน้ำเนี่ยครับเพราะว่าถ้าฝนตก เยอะๆนี่เราเห็นแล้วไงครับว่าน้ำมันท่วม ถ้าท่วมขังนานๆหญ้าเราก็จะตายนะ ก็เลยขยับย้าย เสามาไว้ข้างในดีกว่านะครับอย่างไร อันนี้ครับให้เด็ก มีตรงนี้กั้นไว้ก็ได้นะครับ นี่ ช่วยดิช่วยดิช่วยดิที่ยืนอยู่ตัวใหญ่นะช่วยดึงดิยืนอยู่เนี่ยนะสองคนนั่นน่ะ คอม ยืนดูอะไรเพื่อนดึงอยู่นะทำไมช่วยเพื่อนดึงเสาขึ้นนะ นี่ฮะ แล้วว่า ไม่ตอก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  ตอกเอาปล่อยเลยปล่อยมือเลยปล่อยมือเลยนายปล่อยมือมันเข้าแล้วก็หลบเลย นี่
ผมดึงแน่นๆนะเอาไม้โยกโยกโยกเข้าไปรูมัน เอาก้อนหินใส่เลยรูมันอ่ะ
มันจะเข้าดีนี้ดิดีนี้เพื่อนดิ มันไม่ตรง มันไม่ตรงแล้วมันไม่ใช่แล้ว
ไหนไหนไหน ทำไรมา
เห็นนะทำยังไง ไอ้เครื่องสีส้มมาเนี่ยนะมันจะมีแรงไหม มันมีแรงมันช่วยต่อเลย มันช่วยต่อให้มันเลยมันดึงนี่คนหนึ่งดึงถอยหลังมาอย่างนี้
เออลืมไปนิ้วชุดตัวนี้เนาะ
ทำงานเป็น
โอ้โหแบบนี้นี่สบายเลยครับนี่ฟุตบอลไม่ออกไปแน่นอน นะครับ
ผมงานผมรู้ไปเลยนั่นน่ะ
นี่ฮะ ช่วยกันทำนะครับช่วยกันเนี้ยผู้หลักผู้ใหญ่ลำพังเด็กๆเองอย่างเดียวก็ไม่ได้ลำพังโค้ชเองก็ไม่ได้ครับทุกอย่างต้องรวมใจครับจึงจะเป็นสนามรวมใจสานฝันนะครับเบื้องต้นนะ รวมใจสานฝันนะฮะ สนามรวมใจทับสานฝันหมู่บ้านไทยลื้อ ดึงเอาติมือเองกันไปกันเลยก็ได้เราสี่เส้นนะบอกว่า น่ะมือน่ะดึงไปเลย น่ะเอาไปเลยให้พี่เข็มไปสี่เส้นเลย
ได้อยู่นั่นก่อน
ครับผม
เอาไว้นั่นเอาไว้นั่น
ครับผมส่วนพระเอกช้ำใจที่ไฟทุ่งก็แค่มองผ่านตะข่ายก็ยังหล่อเลยครับเนี่ยครับ
<laughs>
นี่เขาเรียกว่าหล่อทะลุตะข่ายนะครับ
โน
มันใช่แล้วกัน ใช่อยู่เหรอ
ไม่ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่นะ ถ้าเธอ <laughs> ต้องครับ ถ้าอะไรนะอยู่ถ้ายังไงนะคิดไม่ออกเลย ถ้าเธอเป็นหมูหมูติดมันยังอร่อยใช่ไหม
ครับ หมูติดมันยังอร่อย ผู้หญิงติดมันก็อร่อย
ครับอยู่ทะเลยังคิดถึงเขาใช่ป่ะ
อยู่ทะเลยังคิดถึงเขา เมื่อวานนี่รักไปหาเขา
<laughs> แน่ <laughs> อ๋อเข็มก็ไปเหรอเมื่อวาน
เข็มซีเรียสว่ะ
รักไปหาเขาแล้ว <laughs> ไม่บอกไม่กล่าวกันใช่ไหม <laughs> อยู่ทะเลยังคิดถึงเขา แต่พออยู่กับเราละดัน <laughs> เมื่อวานรักไปหาเขาแล้วเขารักไปหากันเหรอ <laughs> ไม่เลยคำหยอกๆกับ คำหยอกๆกับน้องเขมนะครับ <laughs> เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ดูแลสวนของเราในอนาคตนะภาคสนามนะครับเจ้าเข็ม ก็จะมีบ้านให้แกหนึ่งหลังนะครับ ผมคิดผมแล้วให้พ่อแม่แกมาอยู่ด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เราก็เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลาแต่ถ้าเรามีอนาคตข้างหน้าคือสนามเล็กเราจะไม่ทำเราจะทำเป็นสนาม11คนนะครับ
ใช่ครับ
ฟุตบอล11คนมาตรฐานไปเลย นะครับผม สร้างบ่อปลาสร้างป่ากล้วยนะฮะ
จะได้มอขนาดนัก
เขาแอบไปหากัน
ลองจุ๊บแวะ
<laughs> สุดยอดนะครับเนี่ยครับถ้าเป็นไปได้นะผมอยากได้แบบนี้ครับ ใครที่มีแล้วไม่ใช้แล้วหรือว่า <laughs> นี่
มันแพงกว่าสีเขียวนี่ครับ
ครับ มันแพงกว่าสีเขียวดิผมอยากได้แบบนี้ครับรอบสนามเลยครับเนี่ย
เหลือสักเอียครับผม
ครับ ผมอยากได้แบบนี้จริงๆครับแต่กำลังเราได้อันนี้ก็ได้รับความเมตตาจาก เฮียตู้ครับสันติไบครับ เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันดูระยงระยางสีเขียวที่เราตั้งตรงนั้นนะฮะ อ๋อไม่ใช่พี่เอกไม่ใช่พี่เอกไม่เกี่ยวกับพี่เอกไอเขาไอเรานี่ไม่เกี่ยวกับพี่เอกครับ เกี่ยวกับ <laughs> พี่เอกไม่มีครับ <laughs> ไม่มีนะ ไม่เกี่ยวกับพี่เอก พี่เอกแกก็อยู่กับเด็กๆไปไหนก็เด็กๆก็ติดตาม <laughs> เมื่อวานก็มานอนด้วยเป็นสิบ <laughs> ก็ลำบากใจอยู่นะเป็นพี่เอกนี่ไม่ใช่ว่าเนี่ยหาชีวิตหาช่วงเวลาการเป็นส่วนตัวนี่น้อยมากนะ จะมีก็ตอนแกหลับนะครับ <laughs> จะหาเวลาการเป็นส่วนตัวนี่น้อยมากนะเท่าที่ผมดูนะครับ ตื่นเช้ามา ชีวิต <laughs> มารดน้ำต้นไม้เอารดน้ำสนามหญ้าก่อนนะครับช่วงนี้นะครับ นี่ครับทำช่วยกันทำนะช่วงเย็นก็สอนฟุตบอลเด็กนะ พอหัวค่ำนะครับ หัวค่ำก็เจ้าแฟนซีก็โทรมาครับโทรมาคุยมา หาพี่เอกครับอ้อนตามภาษาเด็กครับ เลยจบจากเจ้าแฟนซีก็คุณย่านะครับคุณย่าก็โทรมาเช็คทุกวันนะครับกินข้าวหรือยัง <laughs> ทำอะไรอยู่อยู่ไหนอะไรนะครับเหมือน ยังเป็นเด็กอยู่นะครับคุณย่าก็ยังเป็นห่วงโทรมาทุกวันเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับโทรมาพอคุณย่าวางเสร็จปุ๊บเจ้าแฟนซีโทรมาอีกแล้วครับจะเข้านอนนะครับจน <laughs> หาเวลา เป็นเจ้าแฟนซีโทรมาอีกแล้วครับไม่งั้นก็คนนั้นคนนี้เด็กก็มาอยู่ด้วยนะครับช่วงวันศุกร์วันเสาร์อย่างเงี้ยครับ ไปไหนก็ไปด้วยแกนะไม่มีเวลาหรอกครับแกไม่มีเวลาที่จะแบบ เอาเวลาไปจีบสาวไหนเลยครับ <laughs> แต่แกก็ไม่คิดจะจีบด้วยครับแกบอกแกอยากอยู่แบบนี้ไปก่อนนะครับ <laughs> แกอยู่ ครับผม ก็เลยเนี่ยเด็กๆก็ดิพี่เอกอยู่ไหนก็กระจุก พี่เอกอยู่ไหนเขาก็กระจุกอยู่ที่นั่นแหละครับ ตอนพี่เอกไม่มาเนี่ยโหผมต้องเรียกนะครับ ไอ้ ตั้งนี้แหละตั้งนั้นเรียกทีละคนทีละคนเรียกทีได้ทีนะแต่พอพี่เอกมาเนี่ยครับมันอยู่ใกล้ตีนใกล้มือพี่เอกหมดเลยครับพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับอาหารก็มาแล้วครับ หน่วยซื้ออาหารมาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆก็มาแล้วครับต้องขอบคุณ พี่หมวดจิตใจดีของเราด้วยนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ซื้อมาแล้วแม่สร้อยกับแม่หนึ่งก็ไปซื้ออาหารกลางวันมาแล้วนะครับ เลี้ยงเด็กๆนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับอาหารที่จะมาเลี้ยงเด็กๆขอบคุณนะขอให้รวย ขอให้รวยๆสุขภาพแข็งแรงนะพี่นะ นะครับ ชื่อสนามนึกถึงคำนี้ World Cup เลยแหละครับเอาแบบว่าระดับโลกเราอย่าไปนั่นเลยครับเรามาจากตรงนั้นก็จริงแต่ว่าเราพยายามผ่านไปนะครับ ผ่าน <laughs> เนี่ยช่วยกันครับร่วมแรงร่วมใจกัน เลย สวยเลยตะข่ายหลังแต่ถ้ามีแบบนี้นะทั้งหมดนะใครที่ มีนะครับ พอมีนะครับ อันเก่าก็ได้ครับหรือว่าจะอันใหม่นะ อยากจะช่วยเรานี่อันนี้นี่ผมยินดีอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ถ้ามันมีล้อมไว้ทั้งรอบทิศเลยนี่ จัดแข่งได้เลยครับ จัดแข่งได้เลยแต่ว่าซ้อมก่อนนะของเราซ้อมก่อน Eakapol ครับครั้งที่2เงี้ยเนาะเปิดสนามใหม่ด้วยอย่างเงี้ย <laughs> น่าจะสนุก แล้วเราก็จะได้ขายอาหารนะครับ <laughs> ขายอาหารทีมที่มาเข้าแข่งนะครับข้าวไข่เจียวนะครับ <laughs> เรียกว่า
อ๋อนี่มันโหแล้วเขายอมยอกตีไงเขายอมยอกตีมันก็เลย
ครับหูมันเลยหูไปใช่ไหม
เออมันหูไป
ครับผม
นะเขาหูอยู่มันก็เลยตี
เดี๋ยวขอถามพี่เอกหน่อยครับพี่เอกครับครับ1 สัปดาห์แล้วครับพี่เอกมาเป็นรูปร่างขนาดนี้นี่
ครับผม ยังไม่ถึงเลยครับ
ไม่ถึงเหรอใกล้จะถึงแล้วนะ
ยังไม่ถึงครับ ผมรดน้ำยังจำได้ผมรดน้ำได้4 วันอยู่แล้ว
ไม่เราเตรียมการ1 สัปดาห์แล้วไงรวม
อ๋อเตรียมการใช่ไหม
คือหญ้านี่ยังไม่ถึงแต่ว่าเราเตรียมการตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
ยัง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะเราเตรียมครับผมอันนี้จะไปตีกรุงศรีเลยครับเนี่ย
ไปตีกรุงศรีผม ได้เวลาครับ
<laughs> กรุงศรี นี่
ช่วยถือฐานไหม
เนี่ย เห็นแบบนี้แล้วก็ใจชื้นขึ้นมาเยอะนะพี่เอกเนาะ
ครับผม
ใจชื้นขึ้นมาเนี่ยครับเอกอะ
ดีขึ้นนะ อันนี้มันยุ่งยิงยุ่งยิงมัน เฮ้ยเอ็นตาซินใจนะเว้ย มันพังแล้วหนึ่งครั้งอ่ะ
อ๋อ อายแล้วครับเขาจะไปตีกรุงศรีอยุธยาแล้วนี่ครับ <laughs> เฮ้ยดึงให้พี่นี่ครับการที่ไปเขาหน่อมาก็ได้วิชามาแบบนี้แหละครับ วิชาการที่ไปเขาหน่อนี่ไปการไปทุกที่ของเรานี่เรา
เอกเลย
ไปทัศนศึกษาแล้วเราไปเก็บข้อมูลนี่ใช่ไหมพี่เอก
เดี๋ยวเข็งหยุดก่อนเข็งหยุดก่อน
ไปเก็บข้อมูล
ครับการ
ถ้าเอกดึงไปอย่างนั้นนะเสา
ถ้าเป็นต้นมะพร้าวก็ให้โค้ชเอกขึ้นที่สบายนะครับไม่มีปัญหา
ถ้าดึงไปอย่างนั้นเสานี้จะไม่ตรงแล้ว
ใจข้อมูลเอาข้อมูลครับ
เดี๋ยวเราอาจจะมีจำตุงไหมไม้ค้ำยันไหม
นั่นไหนไม่เป็นไร
ไม้ค้ำยันมาสักหน่อยไหม นะครับ การไปเขาหน่อของโค้ชเอกกลับมาแล้วนะครับนี่ก็คือในครั้งก่อนก็
ไหม บอกแล้วเพราะว่าโค้ชเอกดึงไปตรงนั้นตรงนี้ตึงแล้วมันไม่ลงหลุมแล้ว
ไม่อันนี้เหมือนกัน เหมือนนึกถึงไปตีกรุงศรีอยุธยาเปล่าครับเนี่ย
เหลืออยู่ใช่ไหม ไม่เราก็ย้ายตรงปลายมันเหลืออยู่รู้สึกว่า
เราตั้งชื่อว่าเยาวชนเชียงรายถามพี่เอกหน่อย
ดังก็ที่อันนี้นอน
เยาวชนเชียงรายครับครับผมก็
ย้าย
เยาวชนเชียงรายนี่จะใหญ่ไปหรือเปล่าครับ
มันจะกว้างไปครับถ้าครับมันใหญ่ไปมันยิ่งใหญ่ไป
ไม่ไหว
ไม่ใช่
ไม่
มั้งครับ
เส้น
ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวโดนฟ้องครับผมไม่คุ้มครับ
เชียง
ถ้าปลายมันจะไม่ยาก
เดี๋ยวเยาวชนเชียงรายนี่มันยิ่งใหญ่
ขนาดจะใช้คำว่าเยาวชนไม่สายยังไม่ได้เลยนะ
ครับผม
เอ้ย
นะ
เอาปลายมันไปที่เอ๊ะข้างบนก่อนอย่าแกะให้แกะนี่ก่อนเนี่ยปลายมันอยู่มุมเนี่ย นั่นลงหลุมแล้วเหรอเดี๋ยวเหรอ
ไกลไม่ชื่อหลุมเหรอ
เก็บไปไม่มาหรอ
ไม่จะเอาเองไปทางไหนดีเอ้ยช่วยเอามานอนตรงไหนเอานอน
ครับเก็บมา
ไอ้รับหน่อยรับหน่อย
เก็บบรรยากาศสดๆโอ้ยระวังระวัง เอา
ไม่ตรงมุมมัน
ใกล้ใกล้กิน
ไม่ตรงนี้เนี่ย
กัดดิกัดดิจูเนียร์
ต้องไปขุดใหม่ไง
<laughs> จูเนียร์
ขุดต่อเลยงั้นก็น่าจะตรงแล้วนะ
กันไกลกันไกลพี่เอกหน่อยเร็ว
ดินด้วย
กาฟิลกาฟิลดีใจไหมครับ ที่จะได้ซ้อมสนามฟุตบอลไม่ไกลบ้านด้วยใช่ไหม นี่ครับกาฟิลก็ดีใจแล้วนะฮะ
ทำอะไรต่อพอแล้วมั้งไม่ทำอีกใช่ไหม
ครับผม ก็เอาเหมือนแม่ออมสด <laughs> เอาเหมือนแม่ออมว่าแล้วกัน ถ้าเอาเหมือนแม่ออมว่าก็ง่ายอยู่นะใครอยากเรียกสนามอะไรก็เรียกแล้วกันเอาใจว่าแล้วกัน <laughs> เอาใจ FC ว่าแล้วกันนะใครจะเรียกสนาม <laughs> จะเอาสนาม ช่วยกันดีนะครับคนละไม้คนละมือนะ ใกล้เสร็จแล้วภารกิจช่วงเช้านี้ของเราแค่ ตั้งเป้าว่าใส่ตะข่ายนะครับแล้วช่วงบ่ายเราก็จะไป พากันไปพักผ่อนแล้วนะครับ พากันไปพักผ่อนแล้ว <laughs> วันอาทิตย์นะวันเสาร์เราก็ซ้อมไปช่วงเช้าละวันอาทิตย์นี้เรานัดกันกับผู้ปกครองมาช่วยกันตั้งสแลมก่อนครับตั้งเสร็จช่วง แล้วก็กินข้าวครับเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติกันครับ <laughs> เดี๋ยวเราเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติกัน พักผ่อนครับ ว่าจะมาเป็นสนามนะครับ ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยถามเรียบร้อยครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ดารุณีนะครับขอบคุณในน้ำใจนะครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับถามแค่ฝากขอบคุณแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ อยากมาเที่ยวเชียงรายนะฮะอยากมาเที่ยวต้องมาเที่ยวครับ ครับผม ครับผม ส่วน FC ก็อยากเรียกสนามอะไรก็เรียกครับเอาที่สบายใจนะครับ อยากเรียกสนามอะไรก็เรียกเลยครับ <laughs> เปิดโอกาสให้ทุกคนอยู่แล้วเราอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ ส่วนเราก็เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกที นะครับ รอให้มันรูปร่างก่อน รอให้เราเปิดสนามก่อนครับวันนั้นเราเปิดสนามก่อนเราอาจจะมี พิธีรีตองเล็กน้อยนะเพื่อให้มัน เป็นปฐมฤกษ์นะครับในการ บันทึก ประวัติศาสตร์ไว้นะครับว่าเราทำทีมฟุตบอลแล้วก็เรา <laughs> ด้วยสองมือด้วยแรงใจแรงกายของเราแล้วเราก็ ทำสนามออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ช่วยกันนะครับ จะมีกิจกรรมมีอะไรเราก็จะมาทำกันตรงนี้นะครับตอนนี้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับโอเคครับวันนี้2ช่วง2ตอนนะครับนำบรรยากาศมาฝากนะครับในการทำสนามนะครับ ซ้อมของฟุตบอล Eakapol อะคาเดมี่นะครับตอนนี้ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับผิดพลาดสิ่งหนึ่งประการใดก็ผมต้องกราบขออภัยนะครับที่แล้วกันก็ขอให้แล้วกันไปนะครับเริ่มต้นใหม่นะครับไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นนะครับ ไม่มีคำว่าหลุดพ้นถ้าเราไม่ค้นหานะครับโอเคครับขอบคุณมากทุกๆท่านครับสวัสดีครับ